ใส่ประมาณสองลูก เปรี้ยว เปรี้ยว เค็ม เผ็ด รสจัดจ้านเลยจ้า ก็ใส่สตอ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไปดูกันเลย วิธีต้มยำปลาทูสุดแซ่บอีเลิงสามโคกเลยนะคะทุกคน ไปดูเลยจ้า ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็มาซอยพริกลงไปได้เลยจ้า ระหว่างรอก็มะเขือเทศหอมใหญ่นะคะทุกคน ระหว่างรอน้ำเดือดแล้วก็ใส่อันนี้รสดีนะคะรสดีด้วยก็ตามด้วยปลาร้าแบบบ้านนอกนอกเราจะใส่ปลาร้าเพื่อความนัวนะคะทุกคน แล้วก็ชูรสนะจ๊ะ ติดสงกรานต์ไม่ได้เล่นน้ำไหนก็รู้สึกไม่สบายนิดนึงนะคะ หลังจากรอน้ำเดือดสักแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็เอาปลาทูลงเลยจ้า ปลาทูเราตัวใหญ่มากเลยนะคะทุกคน กินสองคนละตัวไม่หมดนะคะปลาทูตัวใหญ่มาก เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยออกมาชิมดูว่า เออพอมันได้ยังรอสักแป๊บนึง ถ้ามันได้แล้วเดี๋ยวเราก็ มาชิมดูถ้ามันได้ที่แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาผักลงนะคะ เราจะเอาผักโรย กับเออมะนาวลง สงกรานต์นี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะเพื่อนๆอยู่บ้านทำกับข้าวกินแล้วก็เก็บแรงไว้ไปทำงานต่อพรุ่งนี้นะคะ ก็ใส่มะนาวลงไปแล้วนะจ๊ะทุกคน ใส่ประมาณสองลูก เปรี้ยว เปรี้ยว เค็ม เผ็ด รสจัดจ้านเลยจ้า แล้วก็ใส่สตอลงไป ใส่พริกป่นลงไปอีกทุกคน ชิมดูพอได้ที่แล้วก็ตักไปเสิร์ฟได้เลย
อ้าว
ขอบคุณนะคะที่รับชม
วิดีโอเลย
บ๊ายบาย ไปกินก่อนนะคะ